สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ MOV เจ็ด นาทีมีสาระเรามีเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์ภาคที่ หนึ่ง มาสรุปให้ฟังกันนะฮะ ก่อนที่เราจะได้ไปชมขุนพันธ์ภาคสองกันในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะฮะ
อาคมเหนือใครก็ตามใช่ไหมฮะแต่สำหรับเสือฝ้ายกับเสือใบนี่ก็ไม่แพ้กันคือของไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
กลายเป็น triangle สามคนที่ไม่มีตำรวจคนไหนเอาอยู่แล้วล่ะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เป็นเรื่องราวของมือปราบหนังเหนียวขุนพันธรัตน์ราชเดช หลังจากที่ขุนพันธ์นะฮะได้ปราบเสือกลับคำทองได้สำเร็จขุนพันธ์จึงได้รับภารกิจฮะให้เข้าไปสืบข่าวของจอมโจรนามหนึ่งนะฮะมีชื่อว่าอันฮาวียรู เป็นจอมโจรที่แบ่งแยกดินแดนและเป็นผู้ที่ครอบครองไตรภาคีของหายากทั้งสามสิ่งที่เชื่อว่ามีพลังพิเศษ ตัวขุนพันธ์ของเราเนี่ยก็ได้แฝงตัวเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านของชาวประมงแห่งหนึ่งครับและทำงานอยู่ในสโมสรงาช้างของหลวงโอฬารข้าราชการผู้ฉ้อฉลนะที่หลอกใช้อันฮาวียรูเนี่ยครับเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวทางด้านอันฮาวียรูนะฮะก็ได้เค้นถามตำรวจสองนายที่รอดชีวิตจากการถูกกองโจรของตัวเองเนี่ยซุ่มโจมตีอย่างเมามันนะฮะก็พบว่านะครับยังมีตำรวจอีกนายหนึ่งซึ่งแฝงตัวเข้ามาในพื้นที่มีนามว่าขุนพันธ์นั่นเองฮะขุนพันธ์ก็ได้เดินทางไปพบพ่อของอันฮาวิยรูและพบว่าในวัยเด็กเนี่ยฮะอันฮาวิยรูเคยเทิดทูนพ่อของเขามากแต่ทว่าเขาก็ต้องสูญเสียแม่ของตัวเองไปครับจากเหตุการณ์ชุลมุนระหว่างพ่อของเขากับตำรวจจึงเป็นเหตุให้อันฮาวิยรูห่างเหินกับพ่อและเกลียดตำรวจมากเขาจึงได้ก่อตั้งกองโจรขึ้นมาเพื่อปกป้องพื้นที่แถบเทือกเขาบูโดแห่งนี้ฮะในเวลาต่อมาขุนพันธ์ก็ได้ไปพบกับมาลัยน้องสาวหัวหน้าของหมู่บ้านที่เขาได้อาศัยอยู่ก่อนที่กองโจรของอันฮาวิยรูได้ซุ่มโจมตีขุนพันธ์ถูกยิงและถูกไล่ล่าจนแทบจะเอาตัวเองไม่รอดนะครับแต่ว่าเขาก็ยังหนีรอดออกไปได้นะครับโดยวิธีที่เออ แบบว่ามันก็คุ้นๆนะฮะเหมือนเคยเห็นในฉากของ Star Wars แต่คงไม่ใช่หรอกครับผ่านไปหลังจากที่ขุนพันธ์นะได้ฟื้นจากอาการบาดเจ็บขุนพันธ์ก็ได้ไปพบหลวงโอฬารที่สถานีตำรวจในฐานะสารวัตรคนใหม่ขุนพันธ์ได้สั่งพักราชการหลวงโอฬารในข้อหาผู้ต้องสงสัยฆ่าเจเลตำรวจและซ่องสุมโจรทางด้านหลวงโอฬารเนี่ยก็ได้ท้าขุนพันธ์ให้หาหลักฐานมายืนยันภายในสามวันหลังจากนั้นขุนพันธ์ได้ออกปราบซุมโจรต่างๆและประกาศให้โจรทั้งหลายมาลงทะเบียนเลิกเป็นโจรเพื่อแลกกับการที่เขาจะจับเป็นระหว่างนั้นตำรวจใต้บัญชาของขุนพันธ์ได้แจ้งข่าวว่ากองโจรของอันฮาวียรูกำลังฆ่าล้างหมู่บ้านของชาวประมงที่เคยช่วยชีวิตของขุนพันธ์เอาไว้ก่อนที่ขุนพันธ์จะได้สู้กับบูหงาลูกน้องของหลวงโอฬารและใช้อาคมจนพบว่าบูหงาต้องมาทำงานที่นี่เพราะเป็นหนี้ให้กับอันฮาวียรูขุนพันธ์กับตำรวจนายอื่นไปที่หมู่บ้านและพบว่าชาวบ้านบางส่วนที่ยังรอดชีวิตหนีเข้าไปในป่าขุนพันธ์จึงให้ชาวบ้านหนีไปขึ้นรถไฟของทหารญี่ปุ่นแต่ทว่าทั้งหมดถูกกองโจรนำโดยเสือสัง ลูกน้องมือขวาของอันฮาวิยรูไล่ตามมา ขุนพันธ์ได้สู้กับกองโจรและเสือสางจนตัวเองพลาดท่าตกรถไฟไป แต่ว่าด้วย skill พระเอกฮะก็เลยทำให้เขาฟื้นขึ้นมาได้ ขุนพันธ์ได้ฟื้นขึ้นและไปดักหน้ารถไฟและท่องคาถา
พุทธะมะอะโอนะโมพุทธายะ
จากนั้นได้ควบม้าทะลุหัวจากรถไฟเข้าไปไล่ฟันกองโจรอย่างโหดเหี้ยม ก่อนจะสู้กับเสือสางบนหลังคารถไฟจนเสือสางพลาดท่าถูกแทงตายอย่างอนาถตัดมาที่ฝั่งของอันฮาวิยรูฮะได้ทราบความจริงว่าเสือสางเนี่ยทรยศตนเองเพราะไปรับคำสั่งโดยตรงจากหลวงโอฬารให้ไปไล่ฆ่าชาวบ้าน ทางด้านขุนพันธ์และตำรวจนายอื่นๆได้ย้อนกลับไปที่สโมสรงาช้างเพื่อเผชิญหน้ากับหลวงโอฬารและเมื่อไปถึงกลุ่มของขุนพันธ์ได้ปะทะกับกองโจรของอันฮาวิยรูทำให้ตำรวจใต้บัญชาของขุนพันธ์ถูกยิงตายส่วนหลวงโอฬารก็ได้หนีรอดไปได้และก็ได้ไปถึงฉากที่คนทั้งประเทศรอคอยนั่นก็คือขุนพันธ์ได้สู้กับอันฮาวิยรูตัวต่อตัวเรียกได้ว่าดูเดือดเลือดไม่สาดเลยสักนิดเดียวเพราะตัวของเขาทั้งคู่นะฮะหนังเหนียวและขุนพันธ์ก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อของอันฮาวิยรูนะครับก็คือช่วยปลดปล่อยวิญญาณของอันฮาวิยรูก่อนที่ขุนพันธ์จะแทงอันฮาวิยรูจนเสียชีวิตและในเวลาต่อมาฮะขุนพันธ์ก็ได้ตามล่าหลวงโอฬารโดยการยิงหลวงโอฬารต่อหน้ากองทัพทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตทันทีครับผมและก็มี end credit เป็นการพบกันระหว่างขุนพันธ์กับเสือใบที่เราจะได้ชมกันในภาคสองนะฮะก็จบกันไปแล้วครับกับภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์สำหรับตัวผมเองเนี่ยฮะมองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ production ดีมากฉากแอคชั่นเรียกได้ว่าจัดเต็มแบบดูแล้วโหสนุกมากครับแต่สำหรับบทของภาพยนตร์นะผมว่ามันยังไม่สุดนะฮะและรายละเอียดของตัวละครบางตัวละครที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับมันก็ออกมาได้ไม่ดีครับการเรียบเรียงฉากก็อีกเรื่องนึงครับถ้าเราไม่ลองเรียงไทม์ไลน์ของหนังดีๆก็อาจจะงงๆอยู่บ้างนะครับถ้าไม่ได้ดู สองสาม รอบติดต่อกันนะฮะท่านผู้ชมคิดเห็นกับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปและแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับและสำหรับขุนพันธ์ภาคสองที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะฮะตัวผมเองก็คาดหวังจะให้มันบูมมากๆฮะกว่าภาคหนึ่งครับเพราะว่าดู production ของเขาแล้วมันมันดูน่าดูครับและฉากแอคชั่นของคนไทยเนี่ยฮะมันก็ไม่แพ้ของชาวต่างชาติหรอกครับยังไงก็ไปอุดหนุนหนังไทยกันด้วยนะครับให้กำลังใจพวกเขาจะได้ทำหนังออกมาให้เราดูกันเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปฝากไลค์ฝากแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรามีเวลาไม่มากแล้ว
เบน เบน
อ๋อ อด อดทนไว้หน่อยนะเจ้าหนู
ดาวเด
ในนี้
โกบา
อาจจะเหม็นหน่อยนะเจ้าหนู
เดโกบา
แต่ว่ามันจะทำให้นายนะอุ่นขึ้นยังไงเล่าฮะ
โยดา
จนกว่า ฉันจะหาที่หลบได้รู้ไหม
เบน เบน เดโกบา
อ๋อ อ๋อ ฉันว่าตัวมันเหม็น จากข้างนอกแล้วนะเนี่ย อ้อ